สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้จะพาไปดู เศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมกันเลยนะครับ การ บ่อเลี้ยงกบ เอา กบตามธรรมชาติแต่ว่าเอามา เลี้ยง อ๋อจะให้ดูโอ้นั่นนะอันนี้ นี่เรียกกบอะไรกบเข้าไง กบจำศีล ดูกัน เดี๋ยวจะได้ถามวิธีการเลี้ยงวิธีการ ดูแลรักษาดูแล การรักษาการเลี้ยงกบ โอ้ เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งที่ เกษตรกร ทางเลือกที่ อู้ยมาแล้ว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  นี่เป็นอาชีพนะครับอย่าดราม่า เพราะว่าการ ทำมาหาเลี้ยงชีพปัจจุบันนั้นต้องรู้จักวิธีการ ที่ เลี้ยงให้ถูกต้อง อันนี้ อยู่ที่ใดอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง ให้ข้อมูลทีหนึ่ง มีผักแปลงผักเนาะ ผักก็มี เป็นระบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็น่าชื่นชมน่ายินดี ที่เกษตรกรของเราได้รู้จักวิธีการ ที่ทางเลือกนะ ผักชะอม หรือผักคาบ้านเฮาว่าเอิ้นว่าผักคาเนาะ ภาษาเขมรเขาว่าลวกชะอำ ลวกชะอำ ไทยก็ว่า ผักชะอม ສະບາຍດີທ່ານ FC ທັງຫຼາຍ, ດຽວນີ້ວັນນີ້ຈະມາສຳພາດເນາະ, ຈະມາດູເສດຖະກິດພໍພຽງຂອງເກສດຕະກອນລາຍໜຶ່ງເນາະ ກ່ຽວກັບວິທີການລ້ຽງກົບ ຊຶ່ງກໍໄດ້ຖ່າຍທຳໄປສັກຄູ່ນີ້ນະ. ເພິ່ນຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ ແລ້ວກໍວິທີການລ້ຽງຈັ່ງໃດ ຈັ່ງມີປະສົບຜົນສຳເລັດໃນມື້ນີ້ ກໍຈະໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນແນະນຳໂຕ ແລ້ວກໍບອກວິທີການໃນການລ້ຽງເນາະ. ວັນນີ້ກໍເຊີນຕິດຕາມໄດ້ເລີຍ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ມາເລີຍ.
ครับ ชื่อสราญ ลาภพืชพันธุ์นะครับ อยู่บ้านบง หมู่ 19 ครับ ตำบลท่าลาด อำเภอชุมพวง กบเลี้ยงง่ายครับ กบที่นี่เลี้ยงง่าย แค่ให้อาหารวันละมื้อ แล้วก็ตอนคืนจะมีเปิดไฟให้แมลงลง ให้กบ
ไฟนี่ใช้ไฟไง
เป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงานครับ
ແລະອາຫານເດ້ ອາຫານໃຫ້
แรกๆ ตอนเริ่มเลี้ยงแรก เราจะให้อาหารเป็นอาหารกบ อาหารลูกกบเม็ดเล็ก พอโตขึ้นมาสัก 2-3 อาทิตย์ เราจะให้เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็ก แล้วก็เม็ดกลาง แล้วก็เม็ดใหญ่ตามลำดับของอายุกบ
ແລ້ວມີອາຫານທຳມະຊາດບໍ່?
ธรรมชาติก็คือเราจะให้กินพวกแมลงครับ พวกแมลง ส่องไฟให้แมลงลงกลางคืน
ເອົາ ແລ້ວພັນເດ້ ພັນມັນ ພັນກົບເລີຍ.
พันธุ์กบตัวนี้ผมเลี้ยงเป็นปีแรกครับ ผมไปซื้อมาตัวละบาท ซื้อมาจากโคราชครับ
อ๋อ
ปีนี้ถึงฤดูฝนมาผมถึงจะเพาะพันธุ์เองครับ ปีนี้เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
ครับ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายครับ
นี่อยู่ที่บ้านบงเนาะ
ครับผม
บ้านบง ตำบลท่าลาดเนาะ
ครับ
ก็ใครสนใจเนาะ ใครสนใจมาอยากจะเลี้ยงกบก็มาดูได้
เข้ามาดูได้ครับ สนใจเข้ามาดูได้
โอเค โอเค ขอบคุณหลายๆ